เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ย ว้าววันนี้มันอะไรกัน ตอนนี้ช่อง NayEuro ทำการเปิดเพจกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ก็เป็นเพจที่รับเติมเกม Line Rangers นะครับผมน้องข้อมูลข่าวสารแล้วก็มีม Line Rangers ต่างๆนะครับผม อ่า ก็ลิงก์เพจอยู่ที่ใต้ description เลยนะครับผม ก็เพจผมเพิ่งเปิดใหม่นะครับผม ก็กล้องไม่อย่างกลางเลยเฮีย โอ้เจอกัน ไปลงคลิปต่อเลยละกันนะครับผม
โอ้ทุกคนดูนี่สิ ตอนนี้ ยอดวิวทั้งหมดของช่องผมเนี่ยมาจากผู้ติดตามแค่ สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอ่ะสำหรับผู้ชมที่มาดูใหม่นะครับผมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมท่านผู้ชมนะอย่าลืมกดติดตามเด้อ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuro อีกเช่นเคยนะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมเสียงกับภาพหรือการเปิดคลิปเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงนั้นนะครับผมก็ภาพกับคลิปนะครับผมเพราะว่าเหตุจากนะครับผม มันเกิดขึ้นเพราะว่าผมแม่งอัดคลิปแล้วผมลืมไอ้นั่นเว้ยเขาเรียกว่าอะไรผมลืมอัดเปิดไมค์เว้ยผมก็เลยเอาคลิปที่ผมอัดเมื่อกี้ไปเป็น footage แทนแล้วผมก็ค่อยอัดเสียงทีหลังนะครับผมอ่าก็เอาเป็นคลิปชม พี วี พี ที่ผมอัดคลิปไปนะครับผม อ่าโอเควันนี้ผมจะมานะครับผมสรุปเรื่องราวในการอัปเดต patch หน้านะครับผมก็คือ แปดจุดห้าจุดศูนย์ นั่นเองนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมอย่างแรกในการอัปเดตนะครับผมก็เป็นระบบนะครับผมระบบหลอมเลียวนาดนะครับผมก็คือการเพิ่มห้องทดลองการหลอมนะครับผมที่ห้องทดลองเลียวนาดนะครับผมสามารถใช้วัสดุใหม่นะครับผมที่ชื่อว่าเลียวนาดโซหรือวิญญาณของกบเลียวนาดนะครับผมที่ห้องทดลองการหลอมนะครับผมเพื่อใช้นะครับผมอ่าเพื่อรับนะไม่ใช่เพื่อใช้นะครับผมซูเปอร์เลียวนาดอุลตร้าเลียวนาดหรือไฮเปอร์เลียวนาดนะครับผมก็คือเราสามารถเอาพวกเลียวนาดต่างๆเนี่ยเอาไปย่อยนะครับผมย่อยเสร็จปุ๊บเราจะได้เป็นเลียวนาดโซใช่ไหมเราสะสมเลียวนาดโซเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะมีห้องเหมือนเป็นห้องเอาไว้แลกนะครับผมถ้าเรา เอ่อมีเลียวนาดโซเยอะมากแค่ไหนหรือพอเพียงต่อร้านค้าเลียวนาดโซเนี่ยมันจะมีพวกกบ เอ่อฟ้าม่วงแดง something หลายอย่างให้แลกนะผมก็สามารถแลกได้เลยนะผมผมค่อนข้างที่จะชอบระบบนี้พอสมควรนะผมก็ อ่าในเรื่องกบเนี่ยก็น่าจะแล้วแต่ระดับนะผมว่ามัน จะ drop ให้เยอะหรือเปล่านะผมสำหรับตัวของ เอ่อเลียวนาโซนะผมก็คือแล้วแต่ระดับดาวด้วยนะผมว่านะฮะโอเคต่อไปอย่างที่สองนะผมเป็นการอัปเดต stage วิ่งนะผม stage event นะผมก็ อย่างแรกนะผมก็เป็นการเพิ่ม ไอเทมนะผมไอเทมใหม่ก็คือการระดมยิงนะผมใน stage event นะผมเป็นระบบอันตรงพลังที่จะสร้างความเสียหายให้ทั้งศัตรูและป้อมนะผมในปราการในพื้นที่เมื่อใช้ไอเทมนะผมอ่าก็น่าจะเป็น เอ่อไอเทมนะผมที่น่าจะรุนแรงพอสมควรนะผม โอเคอย่างที่สองนะผมเป็นการเพิ่มป้อมปราการผลลัพธ์ด้านลบนะผมเป็นป้อมปราการ ที่ไม่สามารถโจมตีได้นะผมแต่จะแสดงผลลัพธ์ด้านลบเช่นการชะงักเมื่อถูกทำการชะงักนะผมหรือการใบ้หรือการ something อะไรสักอย่างนะผม อ่าแต่เมื่อถูกทำลายเนี่ยทำลายป้อมนี้เราจะไม่สามารถได้รับไอเทมต่างๆได้นะครับผมอ่าเหมือนว่าป้อมเป็นดีเป็นป้อม debuff นะครับผม อ่าต่อไปนะผมก็ เป็นระบบนะครับผมระบบต่อเนื่องนะครับผมระบบต่อเนื่อง auto ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนต้องรอคอยระบบนี้มาอย่างยาวนานแน่นอนรวมถึงผมด้วยก็คือระบบเล่น auto นะครับผมก็เป็นระบบที่แบบแม่งผมกว่าจะรอแม่งกว่าจะเข้าไอ้เหี้ยแต่ อ่าก็ไม่เป็นไรนะผมแต่ก่อนก่อนที่จะมีระบบนี้เข้ามาเนี่ยแต่ละคนเขาก็ต้องใช้ เออเขาเรียกว่าสคริปต์นะไม่ใช่สคริปต์ในเหี้ยนั่นโปไม่ใช่นะครับผมก็เป็น ใช้อะไร auto click นะครับผมไม่ใช่สคริปต์ไอ้เหี้ย auto click ไม่ใช่สคริปต์นะครับผมใจเย็นวัยรุ่นนะฮะ ก็เป็นการนะผมก็ auto click ก็แบบปักไว้จุดต่างๆปุ๊บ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 แล้วก็กด play นะครับผม นั่นแหละนะฮะ ก็ <laughs> นะก็แต่ก่อนเขาบอกว่ามันมีเหมือนแบบยังไงอะบาง ไอ ดี ก็ มีการโดนแบนด้วยนะครับผม อันนี้ไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่านะอ่า ก็แล้วแต่ระบบนะผมเผื่อระบบ เอ ไอ มันเอออย่างเงี้ยก็ <laughs> แล้วแต่นะผมอ่าต่อไปอย่างที่สามนะผมเป็นระบบนะครับผมอ่าเพิ่มระบบแบบอัตราทวีคูณนะครับผมก็คือเมื่อเราใช้จำนวนขนนกหรือ state event เพิ่มเนี่ยก็ เราก็จะได้คะแนนนะครับผมและเพชรที่รับเพิ่มขึ้นตามจำนวนที่เราใช้เพิ่มขึ้นนะครับผมสำหรับขนนกและตั๋ว state วิ่งที่มันวิ่งฟรีนะครับผม อ่าก็หมดก็ระบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็ใครแบบมีขนนกอยากเล่นรวดเดียวแบบได้คะแนนเยอะก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับผม อ่าก็มีอยู่สองอย่างนี้นะครับผมสำหรับการอัปเดตใหม่นะครับผมก็ผมจะเอาคลิป ตี พี วี พี เป็น footage เอาละกันนะครับผมอ่ะก็มีประมาณนี้นะครับผมก็อาจจะพูดน้อยไปนิดนึงนะครับผมเพราะว่าในคลิปเนี่ยผมพูดยาวประมาณเกือบสิบนาทีได้เพราะว่าผมทั้งอัดคลิปทั้ง ตี พี วี พี อย่างเงี้ย เออนะก็เศร้าใจไปนะครับผม ลืมเปิดไมค์แค่นั้นเองนะฮะโอเคนะผมงั้นก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ละกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม